สวัสดีค่ะ หมวย เอส สาม นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง Pyrolysis ค่ะ โดย Pyrolysis เป็นกระบวนการที่ใช้ความร้อนเพื่อทำให้สารมีการสลายออกเป็นสารอื่นๆ โดยไม่ใช้ออกซิเจน เช่น ควัน แก๊ส หรือสารที่มีลักษณะอินทรีย์ เช่นน้ำมันหรือยางเป็นต้นค่ะ กระบวนการนี้มักใช้ในการแปลงสารเชิงอินทรีย์ให้เป็นสารที่มีความชื้นต่ำลง เช่น การกลายเป็นถ่านหิน หรือเป็นแก๊สพลังงานสูง โดยการป้องกันไม่ให้สารเชิงอินทรีย์มีการเผาไหม้แบบเต็ม อาจจะช่วยลดปัญหาเรื่องมลพิษและมลภาวะที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้ในชุมชนและอุตสาหกรรมได้ Pyrolysis มักใช้ในการทำน้ำมันจากยางรถยนต์ พลาสติก ตะกอนน้ำมัน น้ำมันเครื่อง ขยะเหล่านี้ย่อยสลายยาก Pyrolysis เป็นวิธีรีไซเคิลขยะเหล่านี้ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นกระบวนการ Pyrolysis จะไม่ก่อให้เกิดมลพิษที่สองอีกด้วยค่ะ การใช้ Pyrolysis ยังสามารถทำให้ผลผลิตที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นได้ เช่นการผลิตถ่านหินเพื่อผลิตพลังงาน และยังสามารถนำสารเคมี หรือผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากการใช้งานอุตสาหกรรมต่างๆอีกด้วย ในงานวิจัยและพัฒนาการใช้ Pyrolysis ยังมีศักยภาพในการผลิตวัตถุดิบที่ใช้ในอุตสาหกรรมเคมี หรือการสร้างวัสดุใหม่ๆ บริษัทวันมอร์ลิงค์จำกัด บริการกำจัดยางรถยนต์ โดยกระบวนการสลายตัว ด้วยความร้อนที่ไม่สมบูรณ์ ในภาวะที่ปราศจากออกซิเจน หรือมีออกซิเจนน้อยที่สุด Pyrolysis เราได้รับการรับรองระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ หนึ่งสี่พันหนึ่ง เพื่อตอกย้ำว่าบริษัทของเรามีมาตรฐานสากล ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอน และสามารถตรวจสอบได้ หากสนใจสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะคะ หรือสามารถติดต่อหมวยโดยตรงที่ ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง หก สอง ค่ะ
บริษัท วันมอร์ลิงค์ จำกัด รับกำจัดกากอุตสาหกรรม และให้บริการขนส่งกากอุตสาหกรรมทุกประเภท มีมาตรฐานบริการถูกต้องตามกฎหมาย มีคุณภาพและใส่ใจงานบริการ One Stop Solution คุยที่เดียว การันตีจบทุกงาน เลือก วันมอร์ลิงค์ ค่ะ